เฮาสิมารู้จักกับข้อแตกต่างหรือว่าความเหมือนกันของค่าใช้จ่ายกับค่าลดหย่อนเด้อ ที่หลายๆคนนะจ๊ะ มักสิเข้าใจผิดว่ามันคือกัน สำหรับค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าลดหย่อนมันก็เป็นสิทธิประโยชน์ทางภาษีอย่างหนึ่งคือกัน ที่มันคือกันนะจ๊ะ แต่ว่าความแตกต่างมันก็มีเด้อ ความแตกต่างมันก็คือ ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสิเป็นสิทธิประโยชน์ที่ว่ากฎหมายกำหนดขึ้นให้สำหรับรายได้แต่ละประเภท ซึ่งรายได้แต่ละประเภทนั้นนะจ๊ะก็สิหักค่าใช้จ่ายได้บ่คือกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินเดือน กฎหมายกำหนดไว้ให้หักได้ 50% ของเงินได้ แต่ว่าบ่เกิน 100,000 เนาะ หรือว่าถ้าเรามีรายได้จากดอกเบี้ย รายได้ตัวนี้นะ กฎหมายบ่กำหนดให้สามารถหักค่าใช้จ่ายได้เด้อจ้ะ สำหรับค่าใช้จ่ายเนี่ย กฎหมายสิกำหนดไว้ให้มีอัตราที่ทุกคนใช้คือกัน ทุกคนใช้คือกันได้หมดเลยจ้ะ ส่วนว่าค่าลดหย่อนน่ะ มันสิเป็นสิทธิประโยชน์ที่เป็นสำหรับเรื่องส่วนโตส่วนบุคคล ก็คือถ้าสมมุติว่า ยกตัวอย่างเช่นนะจ๊ะ ถ้าสมมุติว่านางน่ะแต่งงานมีลูกจั่งซี้ แล้วนางก็ได้กู้เงิน กู้ยืมเงินธนาคารมาเฮ็ดบ้าน มาสร้างบ้านจั่งซี้เนาะ สิ่งที่นางจะสามารถหักได้ก็คือนางสามารถหักลดหย่อนลูกได้ หักลดหย่อนค่าดอกเบี้ย เงินกู้ยืมที่ไปซื้อ หรือว่าสร้างบ้านได้จั่งซี้เด้อจ้ะ แต่ว่าถ้าคนอื่นน่ะ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้มีคือนาง บ่มีลูก หรือว่าบ่ได้มีการกู้เงิน กู้ยืมเงินมาเพื่อซื้อ หรือสร้างบ้านจั่งซี้ เขาก็สิเอามาหักบ่ได้ ก็สรุปง่ายๆว่าค่าใช้จ่ายกฎหมายเขียนออกมาให้ใช้ได้คือกันหมด อัตราเดียว ทุกคนใช้อัตราเดียวกันได้ แต่ว่าค่าลดหย่อนมันสิเป็นสิทธิ์ส่วนโต คนใดมี คนนั้นก็หักได้จ้า